ใครที่กินไฟเบอร์เยอะๆ และยังท้องผูกนะครับ แปลว่าคุณกินอาหารผิดวิธีครับผม ไฟเบอร์อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถช่วยให้ร่างกายเราเกิดกระบวนการขับถ่ายที่ดีได้นะครับ ไฟเบอร์ไม่พอ ต้องพึ่งโปรไบโอติกด้วยครับ ซึ่งหลายคนก็เกิด step ถัดไปเนี่ยแหละครับ พอเรามาพึ่งโปรไบโอติกเยอะๆ เราก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย เรากินโปรไบโอติกตั้งเยอะแล้วทำไมยังขับถ่ายไม่ดีอยู่ เพราะคุณยังไม่รู้จักพรีไบโอติกครับผม พรีไบโอติกเป็นสิ่งสำคัญในกระบวนการตรงนี้เลยนะครับ ให้นึกง่ายๆครับว่าโปรไบโอติกเนี่ยเปรียบเสมือนแบคทีเรียที่มีชีวิตนะครับ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยเขาก็ยังต้องการอาหารของเขาในการที่เขาจะขยายพันธุ์แพร่พันธุ์ทำงานให้เกิดประสิทธิภาพเยอะๆ แต่ถ้าเรามีแต่โปรไบโอติกแล้วเนี่ยเรามีแต่ตัวแบคทีเรียครับ เราไม่ได้ป้อนอาหารให้แบคทีเรียเลย แบคทีเรียก็เลยไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และแน่นอนว่าเมื่อเรากินอาหารกินน้ำกินน้ำแบบลมกินยาต่างๆนานาเข้าไปโปรไบโอติกของเราก็จะตายได้ด้วยนะครับ ดังนั้นการเสริมพรีไบโอติกให้กับร่างกายเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ เพราะว่าพรีไบโอติกเหล่านี้จะเป็นอาหารไปป้อนให้กับเจ้าโปรไบโอติกครับทำให้มันสามารถทำงานได้ดีขึ้นทำให้มันสามารถขยายพันธุ์แบคทีเรียสร้างกองทัพในการช่วยให้เราขับถ่ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มโปรไบโอติกให้กับร่างกายนะครับ นึกถึงอะไรก็ตามที่มันเกิดอาการหมัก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 เยอะๆ แล้วก็มีจุลินทรีย์แบคทีเรียต่างๆ นานาเยอะขึ้นเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นกิมจินัตโตะหรือว่าถั่วหมักของญี่ปุ่น หรือแตงกวาดองหรืออะไรแบบนี้นะครับ พวกนี้โปรไบโอติกสูงครับ แต่ว่าถ้าอยากได้พรีไบโอติกที่มาเป็นอาหารของเจ้าโปรไบโอติกเนี่ยก็ลองนึกถึงพืชตระกูลถั่วได้ง่ายๆเลยครับ หรือว่าจะเป็นกล้วยเป็นแอปเปิลเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ คราวนี้พอทั้งไฟเบอร์ทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกสมดุลกันแล้วเนี่ยกระบวนการขับถ่าย แล้วก็กระบวนการย่อยอาหารในกระเพาะอาหารในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยรับรองสมดุลและทำงานได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับ